สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ โดยครูจะเล่าเนื้อเรื่องย่อบทละครนอก พระชัยเชษฐ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามโดยครูจริยาไร้บางยางค่ะ นักเรียนก่อนที่นักเรียนจะไปฟังนิทานละครนอกเรื่องชัยเชษฐ์นะคะ เดี๋ยวครูจะเล่าเรื่องย่อให้นักเรียนฟังนะคะว่าความเป็นมาอย่างไรนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า นางจำปาทอง เป็นธิดาท้าวอภัยนุราชเจ้าเมืองเวสาลีนะคะ เวลานางร้องไห้จะมีดอกจำปาทองร่วงลงมา แทนหยาดน้ำตา นางจำปาทองเลี้ยงจระเข้ไว้ดูเล่น จระเข้นั้นกัดกินชาวเมืองตายไปเป็นอันมาก ท้าวอภัยนุราชจึงขับไล่นางออกไปจากเมือง นางจำปาทองเดินทางไปกับนางแมว ซึ่งเป็นพี่เลี้ยง เกิดหลงทางและได้ผจญภัยต่างๆ ในที่สุดทั้งสองหนียักษ์ไปพึ่งพระโคดมฤาษี ต่อมาเจ้าเมืองสิงหนได้ทราบข่าวจึงขอนางไปเลี้ยงเป็นธิดาบุญธรรม ท้าวสิงหนเป็นยักษ์ที่มีคุณธรรม รักนางจำปาทองเสมือนบุตรีแท้ๆของตน และประทานนามให้ใหม่ว่าสุวินชา นักเรียนต่อไปเรามาทำความรู้จักกับพระชัยเชษฐ์นะคะ พระชัยเชษฐ์เป็นโอรสท้าวธรรมิก เจ้าเมืองเหมัน ซึ่งมีสนมอยู่เจ็ดคน วันหนึ่ง พระองค์พานางสนมไปเที่ยวป่า พระอินทร์รู้ว่าพระชัยเชษฐ์กับนางสุวินชาเป็นคู่กัน จึงให้บริวารแปลงเป็นกวางทอง พระชัยเชษฐ์ไปพบนางสุวินชา ต่อมาได้อภิเษกสมรสกัน แล้วจึงพากันไปเมืองเหมันนักเรียนจะไปดูที่เมืองเหมันกันนะคะ ที่เมืองเหมัน สนมทั้งเจ็ดของพระชัยเชษฐ์เกิดความริษยานางสุวินชา คิดปองร้ายอยู่ตลอดเวลา เมื่อนางสุวินชามีครรภ์แก่ ทั้งเจ็ดนางสร้างข่าวลวงให้พระชัยเชษฐ์ไปจับช้างเผือกในป่า เมื่อนางสุวินชาประสูติโอรส เจ็ดนางจึงนำพระโอรสใส่หีบฝังไว้ในป่า แล้ววางท่อนไม้ใส่พาน แล้วบอกใครๆว่านางสุวินชาคลอดลูกเป็นท่อนไม้ เมื่อพระชัยเชษฐ์กลับจากป่า เห็นท่อนไม้ก็เชื่อว่าเป็นลูกนางสุวินชา จึงขับไล่นางออกไปจากเมือง นางสุวินชาเดินทางไปกับนางแมว ไปพาพระโอรส ซึ่งเจ็ดนางพาไปฝังไว้ในดินในป่า กลับเมืองสิงหน ท้าวสิงหนจึงให้ชื่อหลานว่า นารายทิเบศ เมื่อพระโอรสอายุได้เจ็ดปี พระชัยเชษฐ์สำนึกตนว่าหลงผิด จึงได้ไปรับพระนารายทิเบศกับนางสุวินชามาอยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งอย่างมีความสุขค่ะ นักเรียนได้ฟังเรื่องย่อพระชัยเชษฐ์จบแล้วนะคะ นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สนุกไหมคะ ต่อจากนี้ไปครูจะให้นักเรียนฟังการเล่าเป็นทำนองเสนาะในคลิปต่อไปนะคะ นักเรียนตั้งใจนะคะ นักเรียนจะได้ท่องทำนองเสนาะได้นะคะ และฟังเป็นนะคะอ่าสำหรับวันนี้ครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ